มายามป่าเห็ดนะคะ ทุกคน จะว่าเห็ดหยังเด้อบ่กล้ากิน แต่ว่าเขาว่าเป็นเห็ดเป็นเห็ดหน้าแหล่ว่าซั่นว่าแต่ก็บ่กล้าเก็บเด้อพี่น้อง อันนี้คือเห็ดบ่ฮู้จัก เห็ดบ่ฮู้จักเด้อค่ะ พี่ค่ะป่ามันแหมค่ะ เห็ดยังมาสิหลายแท้ค่ะ อันคันคนกินเป็นเขาเจ้าว่าเห็ดหน้าเขาว่าเขาเจ้าว่าคือเห็ดหน้าแหล่บ้านเฮาเนี่ยไหมคะเนี่ย เนี่ยเห็ดหน้าแหล่เห็ดเขาไข่บ้านเฮานั่นนะแต่บ่กล้าเก็บนะคะเพราะว่าเห็ดอันนี้บ่เคยกินนะคะ นะคะ เบิ่งเนี่ยค่ะ เป็นเยอะมาก ดูดิ เขาบอกว่าเป็นเห็ดนาแหล่นานาแหล่คือจังเห็ดนาแหล่บ้านเฮานี่แหละค่ะ แต่ก็บ่บ่กล้าเก็บเด้อค่ะ เพราะว่าบ่เฮาบ่ฮู้ว่าเห็ดหยัง แต่ว่าผู้คนกินได้เพิ่นก็ว่าเห็ดนาแหล่แต่ก็บ่กล้าเก็บคือว่านั่นแหละพี่น้อง เอาให้ชัวร์ <laughs> ดอกตุปุติปิอยู่นำดิน
Mom,
นี่อยู่หมดสุหม่องเอาโลดพี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ไปพุ่นค่ะมันเป็นสายไปน้ำพุ่น เป็นสายไปน้ำเบิงมาสิพายางเบิงเด้อค่ะ นี่คันเก็บนี่ก็ได้พายเซ่คือเก่าแหละพี่น้อง แต่ว่าบ่กล้าเก็บ อืม เบิงค่ะพี่น้อง เป็นสายเลยพุ่น แต่ว่าคันคันเปรียบเทียบแล้วก็คือสิเห็ดเห็ดหน้าแหล่บ้านเฮานั่นล่ะค่ะ แต่ว่าบ่กล้าเก็บนะคะเห็ดเขาไข่เห็ดหน้าแหล่จั่งซี้ไหมคะมันน่าสิพายาง เบิ่งเบิ่งค่ะสิพายางมาเบิ่งทางนี้ <laughs> แย่น้องเชมันย่านเนี่ยค่ะคันแม่นบ้านเฮาก็สิแม่นเห็ดหน้าแหล่ล่ะค่ะเห็ดเขาไข่เห็ดหน้าแหล่แต่ก็บ่กล้าเก็บ เพราะว่าเห็ดอันนี้บ่เคยบ่เคยเก็บ เนี่ยค่ะ เนี่ยเห็ดหน้าแหล่เขาเจ้าว่า yes
Found out.
you found that อย่าไปเตะมันลูก
You have to.
<laughs> น้อง พี่น่ะพี่น้องมีแต่ดอกตุ่มๆแต่บ่กล้าเก็บพุ่น
No. Mom, I found it.
You found that <laughs> น้องเจ้ก็เห็นแล้วก็พากันเตะบ่ได้เอาถุงมานำน่าจะเป็นเห็ดนาแลล่ะ ค่ะ
Because you're not bring it.
I not bring อ่ะ เบิ่งเด้อพี่น้องพุ่น
Because you're not. Because you're bringing it home and later people
เต็มไปเบิดเต็มธงเต็มทาพี่พี่มาเบิ่งทั้งพี่มาเบิ่งทั้งพี่
You have to take.
มาเบิ่งทั้งพี่พี่น้องแล้วเบิ่งเต็มไปเบิดเลยค่ะ
Mom, quickly.
Quickly บางคนก็สิพาให้ไปย่างออกพาก
Mom,
แต่ว่าแม่ก็มาจอบ
I don't get it.
แม่ก็พามาจอบเบิ่งเห็ดลูกก็สิอยากไปย่าง
Mom, Not wait.
โอ้ no บิเลตนะสิพายางเบิดมือเบิดเว้นนั่นล่ะอย่าสับยากหลาย เบิ่งเด้อสิพาพี่น้องเบิ่งเห็ด จะพาพี่น้องเบิ่งเห็ดค่ะ น่าจะเป็นเห็ดนาแหล่เห็ดเขาไข่บ้านเฮานั่นล่ะค่ะ เบิ่งพี่น้องอยู่สุขหัวละแหงเอาโลดตุปุติปิอยู่นี่กำลังแตกก็มีนี่ค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ เห็นเราอ่อนซ้อนแต่ว่าบ่กล้าเก็บย่านแม่นเห็ดอันนั้นอยู่ค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยให้เบิ่งคักๆเด้อพี่น้องให้เบิ่งคักๆเนี่ยน่าจะเป็นเห็ดเขาไข่บ้านเฮาแหละ แต่คนกินเป็นเขาก็สิเก็บแต่แต่อันนี้ อันนี้บ่เคยกินอีหลีนะกินกินมันก็คือสิเห็ดเขาไข่เฮานั่นล่ะ อืม ตุปุติปิอยู่ โอเค ไปเร็ว
Ready?
ready น้องเช็คก็อยากย่าง
Mom, not that side.
อืมเต็มอยู่ค่ะพี่น้อง สุดลูกหูลูกตา
That's
อันนี้ป้าเห็ดอันนั้นเนี่ยนี่ป้าเห็ดอันเห็ดขาหาเห็ดเผิงขาลายแต่ว่ามันบ่ทันได้ออก
That way you piece.
อืมส่วนปลาเมื่อส่วนแต่เมื่อไปไปไป say bye bye ก่อน มาทำไมสวัสดีครับปาพามามีมาทำอะไร
Bye. Bye bye.
ไปพักว่าสันว่าไปเก็บเห็ด
Bye bye.
โอเคพี่น้อง นี่ก็มาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง
Bye.
พุ่นเด็กน้อยเขาก็มาเล่นกันแซวๆอยู่ใน
Bye.
สระว่ายน้ำสะพานสะพานของสกอตแลนด์ค่ะ ได้เดสไหนพี่เชยอยู่ตรงไหนสะพานสะพานเก่าแก่ใช่ไหม
No.
The old
มันที่มันไฟเยอะใช่ไหมแล้วก็มันมันมีแล้วก็มันมีไฟ
มันมีไฟ ไฟไหม้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็มันมี
คุณครูพาไปทัศนศึกษา มันมีไฟไหม้ใช่ไหม
ใช่ No, you not go that.
แต่ครูพาไปดูใช่ไหมคะ
You go skirt trip. You go like at the want to like at the starfish and a snake.
เหรอ โอเค
Yeah, and I tried like little.
ครูพาไปทัศนศึกษา แล้วก็พาไปดูสะพานด้วยใช่ไหมคะ
No, no, you're not going in.
เอาไปเตะเห็นยังล่ะ นี่เลยค่ะอันนี้
Mommy, please.
อันนี้ อันนี้ป้าป้านี่ ป้านี่ ป้านั่น ป้าน้ำมูนี่เป็นยุ่ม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 เนี่ยนะคะ อุ้มอุ้มนี่ มีแต่เห็ดเด้ค่ะ เนี่ยกำลังมาจอบอยู่เนี่ย มาจอบเห็นแต่เห็ดเขาไข่เห็ดนาแหล่บ่เห็นเห็ดเผิงขาลาย
No,
Yeah
this plus
close
I.
โอเคนะคะ say bye bye ทุกคนก่อน
Bye!